คำถามยอดฮิตเวลาคิดลงทุน ผมมั่นใจ WHA REIT โดดเด่นด้วยศูนย์กระจายสินค้ามาตรฐานสากล บนสุดยอดทำเลยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์พร้อมผู้เช่าระยะยาว และบริหารจัดการโดยผู้บริหารที่มีประสบการณ์กว่า 20 ปี โอกาสร่วมลงทุนกับ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิการเช่า WHA Premium Growth คาดว่าเปิดจอง 1-4 ธันวาคมนี้ที่หลักทรัพย์กสิกรไทย ธนาคาร CIMB ไทย การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน
Honda ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและ Nation TV จัดโครงการ Honda Dream Road ถนนในฝันถนนปลอดอุบัติเหตุ อบรมเทคนิคขับขี่ปลอดภัย ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมโครงการฟรีที่ www.nationtv.tv/dreamroad Honda Call Center 02 341 7777 และ 02 338 3600 หรือผู้จำหน่าย Honda ทั่วประเทศที่ร่วมโครงการ ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 ธันวาคม
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ
ส่งทางไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านคุณแล้ว คูปองดิจิตอลทีวีมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ แจกก่อน 42 จังหวัดแรกภายในสิ้นปีนี้ เฉพาะพื้นที่ที่สัญญาณครอบคลุมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.nbtc.go.th หรือ call center 1200 ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
Good Morning สินเจริญ ผมปั๊มครับ ผมเบิ้ลครับ บอยครับ มารายงานตัวทุกเช้า 9 โมงถึง 10 โมง จันทร์ถึงศุกร์ที่ FM 102 Working Station
ทัพคนดังยกกำลังสร้างความคึกคักที่ Working Station FM 102 จันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้า พบสามพี่น้องสินเจริญที่จะมาสร้างสีสันมันๆ แต่มีสาระ บ่าย 3 โมงถึงเวลาบริหารเงินหาช่องรวย โดยสองหนุ่มคู่หู โมนายเย็นบุตร ปรัชญาอรเอก ใน102ช่องทางรวย 3 ทุ่ม3หนุ่มนภจักรอัตนนท์เจษประเสริฐรุ่งเรือง เกรียงศักดิ์เผ่าอิน จะมาคุยเรื่องแมนๆในรายการแมนๆคุยกัน วันเสาร์ตี 5มนสกุลโอวาทเภสัชจะมาเป็นเพื่อนยามเช้า เติมพลังวันพักผ่อนของคุณ 4 ทุ่มกฤษณาล้านไลจะพาคุณท่องโลกอารยสถาปัตย์ในกฤษณะทัวร์ยกล้อ คืนวันอาทิตย์มาวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกแบบรู้จริง เตรียมตัวรับวันทำงาน 3 ทุ่มสมรู้ร่วมคิดกับธนงขันทอง โดยธนงขันทองและวัชราจรุนสันติกุล 4 ทุ่มหลังม่านการเมือง โดยแคนสาริกาและบัญชาแข็งขัน โฆษณาติดต่อ 02 338 3614 02 338 3617 รายการแมนๆคุยกัน โดยนภจักรอัตนนท์เจษประเสริฐรุ่งเรือง และเกรียงศักดิ์เผ่าอินทร์
สวัสดีครับ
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 แมน
เราอยู่ครบ3 คน
แมนคุยกัน เริ่มต้นสัปดาห์นะครับก็วันนี้
ครับ
โอ้วันนี้ถ้าเกิดว่าเดินไปตามท้องถนนนี่สีสันสวยงามนะ
ครับ
สีเหลืองงามอร่ามผมไปขึ้นรถไฟฟ้ามาตกใจเลยโหเดินออกมาฟึบ
เริ่ม
สีเหลืองสดสวยสดใส
ครับ
บนสถานีรถไฟฟ้า
เออ
ครับก็คือประดับไฟแล้วนะฮะเพื่อ
อืม หมายถึงเสื้อหมายถึงเสื้อ
อ้าวเหรอ
ผู้คน ใส่เสื้อสีเหลืองกันเยอะแยะ
<laughs> อ่า
ก็ ชื่นอกชื่นใจนะของผมนี่ ต้องไปซื้อใหม่
อือฮึ
เพราะว่าชุดเหลืองครั้งก่อนที่ซื้อไว้ก็ประมาณ 4-5 ปีนี่ต้องยอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงมีเยอะ
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงที่พูดถึงนี่ไม่ใช่เรื่องอะไรคือเรื่องพุงและขนาด คือใส่ไม่ได้แล้ว
จริงๆกล้ามหรือเปล่าฮะ
เหมือน
ไม่ใช่แล้วครับ
ไม่
กล้ามเขาเรียกซิกแพคแต่คุณมีวันแพ็คไง
ลงที่เดียวเลยครับ
อ่า
เหมือนที่เขามีคำพูดที่เขาพูดถึงกันไงเขาบอกว่ากว่าจะรู้ตัวก็
ครับ
XL แล้ว
อืม
<laughs>
ไม่ได้ว่าใครเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่าขนาดอะไรที่เพิ่มขึ้นนะ
ฮะ
ครับ
แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็ผมว่ามันสื่อความหมายได้ดี
XL ตรงไหนฮะต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับเราทำงานสื่อเราจะคลุมเครือไม่ได้นะครับ
ฮะ มันก็ต้องคลุมเครือก่อนไงแล้วค่อยคลี่ค่อยคลี่ไปทีละปมทีละปม
<laughs> ครับ
อ่ะแต่พูดถึงเสื้อเหลืองก็ต้องมันก็สดใสจริงอะฮะด้วยสีสันของมันแล้วก็แต่ว่า
อ่า ครับ
พอสีเหลืองที่ใส่เนี่ยแล้วมันมีความหมายหรือมีสัญลักษณ์ที่พิเศษขึ้นเนี่ย
ครับ
อืม
มันก็สะท้อนถึงหน้าตาผู้คนด้วยยิ้มแย้มแจ่มใสไงฮะมัน
ครับ
อืม
ก็ดูดีดูสดใสไป
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ส่วนถ้าที่คุณเจษพูดถึงว่าแบบเริ่มมีการประดับไฟอะไรก็หลายๆสถานที่กัน
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยนอกจากจะมีการประดับไฟ เพื่อรับเทศกาลวันพ่อแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าถัดจากนี้ไปอีกไม่กี่วันก็เข้าสู่ คริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่
ครับ
การเฉลิมฉลองกันเพราะฉะนั้น
อ่า
ในยามค่ำคืนยามราตรีตามท้องถนนต่างๆตามตึกรามบ้านช่องต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการประดับประดาไฟนะครับบรรยากาศก็ดี
ครับ
สวยงามก็แบบที่ประจำที่ผมไปทุกครั้งก็คือแถวสนามหลวง
อืม
อือหือ
อืม
สนามหลวงถนนราชดำเนิน โอ้ฝรั่งเขาไปถ่ายภาพกันเยอะ
ตรงนั้นเนี่ยนอกจากมันจะเป็นถนนที่กว้างแล้วก็มี การจัดการที่ดีแล้วเนี่ยตึกและสถาปัตยกรรมของที่นั่นเนี่ยก็
อืม
ครับ
ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เป็น background ที่ดีของให้คนที่ไปถ่ายภาพกันด้วยนะ
ครับ
อืม
ครับคู่รักหลายๆคู่เนี่ยก็ ดื่มด่ำกันดื่มด่ำที่ว่านี่คือการถ่ายภาพนะฮะ
อื
ครับ
คือแบบว่าไปเซลฟี่กันอะไรเงี้ยนะ
ม อืมครับก็เดี๋ยวว่างๆไปแล้วเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เรามาคุยกันแมนๆคุยกัน
อืม ครับ อือฮึ
คุยเรื่องกีฬานี่เห็นพี่เก้ง
ฮะ
น้อยอกน้อยใจแทน ผู้ชายคนหนึ่ง
ครับ
ไปมีความรักอะไรกับผู้ชายคนไหน
ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ใครหรอกฮะก็เขากำลังก้าวขึ้นมาคือถ้าพูดถึงเส้นทางอาชีพนะ
ครับ
ของนักฟุตบอลคนหนึ่งเนี่ยมันก็ อยู่ในช่วงที่ จวนเจียนจะปลดระวางอะ
ครับ
ครับ
ที่เราพูดถึงนี่ก็คือสตีเฟนเจอราร์ด
ครับ
ตำนานหมายเลข8ของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ
กัปตันทีมนะครับอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษ
ใช่หรือว่าที่บ้านสื่อบ้านเราเรียกก็เจิดใช่ไหม
ครับ
บางคนก็เรียกพี่เจิด
อ่า
บักเจิดมั่งไอ้เจิดมั่งก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ตามสถานการณ์
ฮะ ฮะ
นะครับ
ประเด็นคือว่าสตีเวนเจอร์ราร์ดเนี่ยอยู่กับทีมมานานแล้วเอาเฉพาะที่ลงเล่นเนี่ย16 ปี
อือฮึ
อืม
ไม่นับตอนที่เป็นนักเตะของสโมสรเป็นเยาวชนด้วย
ครับตอนนั้นก็คือ ถ้าเป็นตอนที่เยาวชนตอนที่คุณนพจักรพูดก็ตอนอายุประมาณ8ขวบนะฮะ
ครับแต่ว่ามีข่าวว่ายังไม่ได้รับการต่อสัญญาสักทีหนึ่งใช่ไหม
อืม
ก็
รอบนี้
มันยังนิ่งอยู่ตรงที่ว่า ทางบอร์ดบริหารของลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือยังเฉยๆกับเจอราร์ดนะครับว่าก็คือ
ครับ
โดยปกติแล้วเนี่ยถ้านักเตะรุ่นใหญ่ขนาดนี้นะก็คือก็ต้องยอมรับสภาพกันเนี่ย สโมสรก็ต้องมีการเรียกไปพูดคุยกันใช่ไหม
ครับ
โอ้ยโอเคสัญญาที่ยื่นให้มันอาจจะแบบไม่ถึง3ปี5ปีเหมือนเด็กหนุ่มๆนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ต้องมีการยื่นต่อรองกันบ้างว่า ขอลดค่าเหนื่อยหน่อยได้ไหมใช่ไหมแล้วผมยื่นให้คุณเท่านี้แต่ท่าทีล่าสุดเนี่ย
อืม อืม
ก็ยังเฉยๆนิ่งๆอยู่
ครับ
แต่มันก็มีข่าวเล็ดลอดออกมานะครับว่าสโมสรเนี่ย เตรียมที่จะคุยกับเจอราร์ดเหมือนกันแต่เป็นการยื่นข้อเสนอให้แค่6เดือนนะ
อืม
และก็ขอหั่นค่าเหนื่อยออกมา 40%
อืม
40% ก็คือเจอราร์ดปัจจุบันนี้ได้อยู่ประมาณที่ 120,000
ครับ
ครับปอนด์ต่อสัปดาห์
120,000 ปอนด์ครับ ถ้าก็ถือว่าเยอะนะลดมา
ก็ อันนี้คือที่สโมสร offer มาใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะเป็นรายงานข่าวเข้ามา
ครับ
ล่าสุดแต่ทีเนี้ยแต่ไอ้นี่ก็ยังถือว่าแบบเยอะ
ครับ
ถือว่าเป็นการหั่นที่โหดร้ายเหมือนกันนะ เพราะก่อนหน้านี้คือถ้าเราจะดูคนอื่นๆที่เขารับใช้สโมสรมานานอย่างแมนยูไลออนกิ๊กอย่างเงี้ย ใช่ไหม
แต่อย่างไรอันกิกหรือแมนยูเนี่ยก็โมเดลประมาณนี้นะ
ใช่
คือก็ต้องถูกหั่นเหมือนกัน
แต่กิกส์เขาเองเนี่ยเขาก็ยังโชว์งานผลงานได้นะไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ใช่ไหมฮะเริ่มตักบอลการวิ่งเริ่มน้อยลงแล้วแต่เจอหลาดเนี่ยฟอร์มเรียกว่าฟอร์มบูดๆไปยังเห็นได้ชัดเลยโดยเฉพาะนัดล่าสุดนะครับที่สื่ออังกฤษเอาไปผูกก็คือนัดที่ลิเวอร์พูลชนะสโต๊ก 1-0 มันเป็นวันที่ครบรอบเจอหลาดลงเล่น 16 ปี
ครับ
ให้กับลิเวอร์พูลชุดใหญ่พอดีเลยแต่โดน drop ไปเป็นตัวสำรอง นะครับสื่อก็ยิ่งจับตามองเลยว่าเนี่ยเจอหลาดไม่พอใจหรือเปล่านะฮะบวกกับทางด้านที่พี่คุณเก้งบอกเมื่อกี้เดลี่มิลเลอร์นะครับก็ตีพิมพ์ว่าทางด้านเจอหลาดเนี่ยไม่เร่งรีบกับการต่อสัญญาเพราะว่าเจ้าตัวอยากได้สัญญา2ปีขึ้น
อืม
แต่สัญญาที่ได้อาจจะเป็น1ปีหรือจะเป็น6เดือนแถมโดนหั่นค่าเหนื่อยลงครึ่งนึง ยังไงก็ต้องติดตามต่อไปนะครับสำหรับแฟนลิเวอร์พูล
อืมแต่
คือถ้าจะพูดถึงโอ้โหถ้าเป็นเจอราร์ดนะก็ต้องบอกว่า เจอราร์ดต้องร้องเพลงสุรพลสมบัติเจริญนาทีเนี้ย16 ปีแห่งความหลังอ่ะ
อืม
มันทั้งรักทั้งชังทั้งขมทั้ง
อืม
หวานชื่นอ่ะ
ครับ
คือ
คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของท่าทีมากกว่าคือแน่นอนถ้าเป็นนักเตะคนอื่นเนี่ยอายุ 34ไม่ต่อสัญญาก็ไม่มีปัญหายกตัวอย่างไงถ้าเป็นลูคัสเลว่าอะไรแบบเนี้ย
อืม ฮะ
คือไม่ใช่ลูกหม้อไงซื้อมาจาก
อืม อืม
บราซิลมั่งจากโปรตุเกสอะไรมั่งก็ไม่เป็นไรแต่ว่านี่คือลูกหม้อ
อืม
เล่าให้ฟังอย่างเปรียบเทียบอย่างของแมนยูเนี่ยนักเตะที่เป็นนักระดับตำนาน
อืมฮึ
แต่ละคนที่ถ้าจะไปเนี่ยก็ต้องจากกันด้วยดีจะมีของเดวิดเบคแฮมคนเดียวแหละที่อาจจะมีปัญหาบ้างแต่สุดท้ายก็ยังกลับมาเยี่ยมเยียนสโมสรอยู่เสมอแต่คนที่อยู่ยาวนานจนแบบคือเรียกว่าของพวกนี้เนี่ยต้องอยู่จนนักเตะอยากเลิกไปจริงๆอ่ะ
ครับ
อืม
และอันกิ๊กหรือแกรี่เนวิลเนี่ย แกรี่เนวิลก็คือเลิกไปตอนอายุประมาณสัก30 34ก็คือรู้ตัวว่าไม่ไหวแล้วแล้วพวกนี้คือเขารักกันอยู่แล้วไง
อืมฮึ
ใจมันได้กันอยู่แล้วตัวแกรี่เนวิลเองก็บอกว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยตอนนั้นเขาจำได้เลยว่า ตอนเซ็นสัญญา กับแมนยูไนเต็ดเนี่ย เซ็นโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าได้ค่าเหนื่อยเท่าไหร่
อืม
อืมเซ็นไปก่อนเลย
เออ คือยังไงเนี่ยก็อยู่ทีมนี้อยู่แล้วพอแมนยูไนเต็ดยื่นมาปุ๊บเซ็นเลย
อืม
แล้วตอนท้ายๆเนี่ยก็มีบ้างเวลาอายุมันเยอะค่าเหนื่อยมันก็ drop ลงมาตอน peak ถูกสุดรู้สึกว่าเนวิลก็ได้ประมาณ80,000ปอนด์ ตอนหลังๆแกก็เหลือสองประมาณ40,000 ปอนด์ก็หายไปก็ถือว่า
อืม
มันต้องเข้าอกเข้าใจกันระหว่างสองฝั่ง
แต่ผมว่านักเตะก็เข้าใจแต่ว่าอย่าลืมว่าคำว่าอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นมากกว่าสโมสรที่เป็นธุรกิจอะนะ
อืม ครับ
แล้วอย่างเจอราร์ดเนี่ยมันคือตำนานมันคือสัญลักษณ์หนึ่งไง
ใช่
คือจริงอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าเดาในหัวใจลึกๆของเจอราร์ดเนี่ย แกก็คงไม่ได้แคร์กับค่าเหนื่อยที่โดนหั่นหรือนั่นไปหรอกแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยความ
เออ
เย็นชาหรือว่าความเฉยเมยในการยื่นสัญญาเนี่ย
อืม
อย่าง6 เดือนอย่างเงี้ยคุณนพจักรคิดดู
ครับ
อืม
เตะไปครึ่งฤดูกาลอ่ะคือแบบมัน
มันเป็นท่าทีไง
ใช่มันเรารู้สึกเอ้ย มัน มันก็อึดอัดใจนะคือแล้วทีนี้มันก็ต้องย้อนไปถึงว่าเอ้ยแล้วเราเคยทำความ
อืม
ชื่อเสียงทุ่มเทกับสโมสรเนี่ยเอ้ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลยอ่ะ
คืออย่างนี้มันควรจะแบบ คือทั้งผู้จัดการทั้ง director ของสโมสรก็ควรจะเรียกมาคุยเลยว่าเจอราร์ดเอาก็ หลังๆก็อายุเยอะแล้วอาจจะไม่ได้ลงสนามทุกนัดอืม
อืม เอ้ยแต่
ตำแหน่งที่เล่นก็อาจจะไม่ได้เต็มที่อาจจะค่าเหนื่อยลดลงมาหน่อยแต่ยังไงเราก็อยากให้คุณอยู่นะสัญญาปีต่อปีถ้าเจอราร์ดอยากอยู่อยู่ไปได้เรื่อยๆเลย
ใช่ ครับ
มันต้องแบบนี้
ก็ดูเหมือนอย่างอาร์เซนอลน่ะใช่ไหมเดวิดซีแมนหรือโทนี่อดัมอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยโอ้โหเล่นอย่างเดวิดซีแมนนี่อยู่มาจน40กว่า ใช่ไหมอย่างอดัมนี่ก็เฉียดเฉียด40อ่ะ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมก็อยู่ได้แล้วก็ที่สำคัญทั้งสองคนเนี้ยถือว่าเป็น Back four ที่ยุคที่แวงเกอร์เขาภาคภูมิใจมาก
อืม
นะฮะยุคนั้นนะ
แล้วเปรียบเทียบตัวเลขนะที่คุณเก้งบอกตอนนี้เขาได้ประมาณ120,000หักไป 40%เนี่ยก็จะเหลือประมาณ
อือฮึ
80,000เนี่ย ผมว่า เสื้อเจอหลาดเนี่ยขายได้นะ
ขายได้
คือถ้าต่อไปแต่ละปีทำโปรแกรม marketing ดีๆเนี่ยมันได้อยู่แล้วไง
แล้วที่สำคัญมันจะเป็นปีเป็นคนยิ่งอาจจะซื้อมากกว่าปกติเพราะว่ามันอาจจะเป็นปีสุดท้ายที่เจอราร์ด ได้สวมหมายเลข8กับลิเวอร์พูลไง
อืม อาจจะปีสุดท้ายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
คือก็มีข่าวเพราะอย่างแลมพาร์ดก็ชวนเขาไปอยู่นิวยอร์ก
อืม ครับ
นะฮะทีมทางทีมเขาก็ฝากให้ชวนไปหรือว่ามีคงมีเมเจอร์ลีกหลายทีมแหละอยากได้เจอหลาดไป สักพักหนึ่งก็คงจะมีไทยลีกไม่ก็บอลอินเดียอยากได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่า
คงมา <laughs> เพราะอย่างล่าสุดเนี่ยพวกที่ไปเตะเมเจอร์ลีกไปเตะที่ พวกซาอุอะไรพวกก็เนี่ยมีชื่อมาในบอลไทยก็เยอะแยะ
ครับ เอ้ยนี่ confirm แล้วนะว่าอเนลกาจะมาเล่นไทยลีกฤดูกาลหน้า
ที่จากกับสวัสดิ์แคท
กับโคราชนะฮะโอ้โห
อืม
เรื่องนี้นี่ผู้จัดการเขาไปทำสกู๊ปมานะ
ครับ
โอ้โหคือไม่ใช่ง่ายๆอ่ะเพราะว่าตัวของนักเตะเนี่ย
อืม
สมมุติว่ายกตัวอย่างจะเซ็นสัญญา ปีละ20ล้านอันนี้ผมจำตัวเลขไม่ได้นะ
ครับ
สมมุติว่าปีละ20ล้านเนี่ยก็อาจจะมีก้อนแรกก่อนด้วยนะ
อืมอืม
อืม
ก้อนแรกก่อนเนี่ยต้องมาเลยทีเดียวครึ่งหนึ่งเลย10ล้าน
อืม
แล้วอีก10ล้านที่เหลือเนี่ยก็กระจายไปใน11เดือนที่เหลืออะไรแบบนี้
อืม
อืม
แล้วก็มีบอดี้การ์ด มีล่าม
อืม
มีบ้านมีอะไรก็ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมมีรถมีคนขับ
คือคิ ดเป็นปีเลยเหมาเลย
ใช่คือมันไม่ใช่แค่ตัวนักเตะอย่างเดียวไงทุกอย่าง
อืม
อืม
มันต้องดูแลให้ครบก็ต้องไปคำนวณด้วยว่าทั้งหมดเนี่ยที่จ่ายไปเนี่ยเพราะว่าแน่นอนคนขับกับบอดี้การ์ดสวัสดแคทเอาไปขายไม่ได้อยู่แล้วไง
อืม
<laughs> มันคุ้มไหมกับตัวของอเนลกาคนเดียวเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบว่า ในแง่มุมที่รายงานของ STV มานำเสนอคือว่าทำไมบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าจะเซ็นกันได้ง่ายๆบางอย่างก็ต้องคิดบวกคิดลบให้มันคุ้มค่ากัน
อืม แต่ถ้าพูดถึง ถ้าจะว่าเอาด้วยเรื่องตัวเลขคุ้มไม่คุ้มนะเอาเฉพาะกรณีของอเนลกาเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
นครราชสีมามาสด้า FC เนี่ยหรือว่าสวาแคทเนี่ยถ้าได้ตัวอเนลกาเข้ามาเนี่ยอย่าหวังนะอย่าหวังเลยว่าจะสามารถทำกำไรกับอเนลกาโดยการขายต่อได้
อืม ครับ
อืม
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย ติดลบแน่ๆ
ครับ
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่งอกเงยออกมาจากค่าเหนื่อยหรือว่าเงินก้อนโตที่สูญไปเสียไปเนี่ยก็คือว่าการขายเสื้อเอยการสร้างมูลค่าทางการตลาดเนี่ย
ครับ
มันจะมาหักลบผมนี่ได้เท่าไหร่ตรงนั้นเอง
อืม
แต่สำคัญ
คือถ้าพูดถึง
ครับ
คือยังไงติดลบแน่ๆอืม
แต่สำคัญคือผลงานในสนาม ถ้าเกิดเขาเปี้ยงป้างใช่ไหมฮะเหมือนกับเล่นบอลลีกสูงสุดมาอเนลก้าที่เคยเล่นกับเรอัลมาดริด
ครับ อืมฮึ
ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยนั้นโอ้โหก่อนหน้านั้นน่ะเขาน่าจะมีผลงานนะ ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะฮะ
ครับ
อ่า
เรื่องของบอลไทยบ้างวันก่อนผมไปซื้อเสื้อมา เสื้อทีมชาติไทยอ่ะ
อืมฮึ
โอ้โห หมดอ่ะ ของมันร้อนไง ช่วงนี้นะเรียกว่า fever ไง
ครับ
บอลไทยก็ไปถามเขาเขาบอกว่าหลายไซส์ก็หมดไปแล้ว
อืม
ไปกันได้นะครับไปจองไว้ก่อนก็ของก็จะค่อยๆทยอยมาก็จะมี สองสีสีน้ำเงินกับสีแดง
อันนี้อันใหม่ที่เป็นคอปกนะ
ใช่ที่เป็นตัวคอปก
อันนี้หมายถึงของ
แกนสปอร์ต
ไปช็อปแกนสปอร์ตเลยเขาบอกหมดเกลี้ยงโอ้โห
ใช่ใช่ หมด เหลือไซส์ก็มีแหละไซส์ L ไซส์ XL อะไรแบบนี้ L นี่แทบจะหมดแล้วแหละ
ครับ ครับ
M กับ S นี่ไม่ต้องพูดถึง
ก็ซื้อเผื่อโตไปเลยนจาก XXL อะไรไปเลย
แหม
ยังจะโตอีกครับ ยากแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าบอลไทยนี่ก็จะเล่นวันเสาร์ใช่ไหมครับนัดต่อไป
อืมฮึ ใช่
ครับ
รอบรองชนะเลิศ
ไปเยือนฟิลิปปินส์นะฮะหลังจากนั้นวันพุธที่10ก็จะมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน
อืม ไม่ใช่งานง่าย
ครับคุณเซอร์ซิโก้วางแผนไว้แล้วนะครับว่าจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ในเกมแบบเดียวกับที่ชนะเมียนมา2-0 เป็นแท็กติกนะครับเพราะว่าฟิลิปปินส์มีจุดเด่นก็คือเล่นเกมรับแล้วก็สวนกลับได้ดี
อืม
แต่ถ้าต้องการเกมรุกเราจะเปลี่ยนมาเป็น 4-3-3
อืมฮึ
ก็เราอุ่นเครื่องล่าสุดเจอฟิลิปปินส์นะครับชนะไป 3-0 ที่โคราช
อืมฮึ
นะครับก่อนศึกซูซูกิครับนี่แหละแต่ซิโก้ก็ย้ำนะครับเพื่อความไม่ประมาทเพราะว่าตอนนี้มันเป็นรอบน็อกเอาท์แล้วนะ
ครับ
มันไม่เหมือนแบบว่าบอลอุ่นเครื่องหรือว่าบอลรอบแรกๆแล้วโอกาสแก้ตัวน้อยถึงแม้จะมีเตะเย่าเยือนก็เถอะนะครับ
อืมฮึ
อืม
แต่ดูจากฟอร์มเอาเฉพาะนัดสุดท้ายนะที่ไทย
ครับ
ที่ฟิลิปปินส์เล่นอ่ะ
ครับ
ต้องยอมรับว่าคมนะ
ครับ
อืม
ฟิลิปปินส์เนี่ยบุกน้อยจริง
ครับ
รอจังหวะแต่ว่าพอบุกขึ้นมาเนี่ยแข็งแรงมากเลย
ครับ
พวกบรรดาแผงกองหน้าของเขานะแข็งแรงมากขณะเดียวกันเนี่ย
อืม อืม
ของทีมชาติไทยเนี่ยต้องยอมรับจริงๆว่า กองหลังเราเนี่ยโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยกับมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยบางทีจังหวะเนี่ยมันยังคลิกกันอยู่
ครับ
วันนั้นเห็นได้ชัดเลยโอเคจริงอยู่แมตช์สุดท้ายที่เราเจอกับเมียนมาเนี่ยนะเราส่งตัวสำรองลงไปเยอะ
ครับ
นะมันก็เลยทำให้เกมอะแกว่งไปบ้างโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ย เมียนมาบุกได้ดีกว่าเราเพียงแต่ว่ากองหน้าเขาไม่คม
อืม
ครับ
ยิงห่างจากประตูเนี่ยโอ้โหเป็นวา สองสามวาด้วยซ้ำไปบางลูกอ่ะ
ครับ
มันก็เลยทำให้เรารอดจากการเสียประตูมาได้แต่ผมว่าตรงจุดอ่อนจุดนี้มันก็แต่ว่ามันสะท้อนให้เป็น
อืม
บทเรียนอย่างหนึ่งว่าถ้าเราเอาวันที่เราเจอกับเมียนมาเนี่ยมาแก้ไขตรงแผงกองหลังให้ได้นะ ผมว่าเจอกับฟิลิปปินส์ก็มันก็จะเป็นบทพิสูจน์อีกบทหนึ่งว่าถ้าคุณเจอกองหน้าที่แข็งแกร่ง เร็วแล้วก็มีลูกยิงที่ค่อนข้างแม่นยำเนี่ย
อืม ครับ
เราจะเอาตัวรอดได้หรือไม่
คือผมเชื่อว่าซิโก้กับคนในทีมทุกคนนะรู้อยู่แล้วว่าจุดอ่อนคืออะไรเพราะคนอยู่ในสนามนี่รู้ดี
อืม ใช่
ยิ่งกว่าคนที่มองเข้าไปนะฮะเรา
แล้วยิ่ง 3แมตช์ใช่ไหม3 แมตช์คือจุดอ่อนคล้ายๆกันเลยของทีม
ครับ คล้ายๆกัน
ครับ
ชาติไทย
ลูกกลางอากาศ
ลูกกลางอากาศแล้วก็ลูกที่เวลาเขาสวนกลับเร็วเนี่ย
อืม
อืม
เจาะตรงแผงตรงกลางเนี่ย
ครับ
เราค่อนข้างจะมีปัญหาตรงนี้หน่อย
อืม
ก็ดีรอบรองดีอย่างหนึ่งคือผมชอบนะระบบเหย้าเยือนเนี่ย
อือฮึ
มันก็แฟร์ดีแล้วมันพิสูจน์ได้ชัดเจนเลยเพราะว่าถ้าเกิดนัดเดียวเนี่ยบางทีมันก็ มันก็มีจังหวะฟลุกจังหวะอะไรความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นกรรมการหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันจะเด่นกว่าไงแต่นี้พอ2นัดเนี่ยก็180นาที
ครับ
ก็พิสูจน์กันไป2นัดก็น่าจะเป็นอีก1นัดวันนี้เขาเปิดขายตั๋วกันวันแรกใช่ไหม
ครับ
โอ้โหก็บัตรที่แน่ๆในบัตร200เนี่ยหมดแล้ว
อ่าใช่ฝั่งตรงข้าม
หมดแล้วฝั่งที่พวกเราไปดูอ่ะ
ฮะ
พวกแบบเศรษฐีอย่างเราก็ต้องไปซื้อตั๋วฝั่งนั้นดู
เออ อ๋อเราชอบดูตรงที่นั่งตรงกลางสนามไงแล้วแต่เราไม่ชอบหลังคา อืมมันมองไม่เห็น
มันบด
เห็นเดือนเห็นตะวัน
มันเราชอบมองท้องฟ้าไปด้วย
ฮะ
จะได้ดูทิศทางลมได้ว่าบอลจะไปทางไหน ก็หลังจากนี้คงจะเต็มอ่ะนัดนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะไม่เห็นแบบนี้นานแล้วนะครับกับบรรยากาศแฟนบอลไทยที่ไปดูกันเต็มสนามนะ
ครับ อืมฮึ อืม
ครับผม
ก็ไปด้านฟิลิปปินส์นิดนึงนะครับผู้จัดการทีมฟิลิปปินส์นายแดนพาลานีนะครับก็ได้บอกว่า ทีมชาติฟิลิปปินส์เตรียมต่อสัญญาโทมัสดูลี่โค้ชชาวอเมริกัน
อืมฮึ
นะครับเพราะว่าทำพาทีมพัฒนาได้อย่างโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็นัดที่จะแข่งกับไทยวันที่6ธันวาคมนี้นะครับฟิลิปปินส์ก็ยอมรับว่าเป็นรองไทยแต่ก็จะรณรงค์ให้แฟนๆชาวตากาล็อกนะครับไปเชียร์กันมากๆเพราะว่ามีโอกาสชนะไทยได้เหมือนกันในบ้านนัดแรก
อืม โอเค
ครับ อ้าวก็สารพัดสารเพนะเอ๊ะมีข่าวเรื่องของลีชงเว่ยด้วยใช่ไหม
อือฮึ
ลีชงเว่ยปรากฏว่าถูกสมาคม
นักแบด
แบดมินตัน โลก
อือฮึ
มาปรามไว้หน่อย
ครับ
ที่จะมีทัวร์นาเมนต์มาเล่นการกุศลที่เมืองไทยนะ
ครับวันพ่อพอดีวันที่5นี้
ก็โอ้ตอนแรกเราคุยกันนึกว่าไม่มีปัญหาเพราะว่า
อืม
แมตช์นี้เนี่ยยังไงซะก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเก็บคะแนนอยู่แล้วไง
ครับ มันเหมือน
ครับ
มันเหมือนมาแข่งโชว์อะนะ
แต่นี่ล่าสุดนะ สมาคมลูกขนไก่โลกเนี่ยก็ร่อนหนังสือห้ามเลยนะครับ บอกว่าคือคงจะมาไม่ได้โทมัสลุนนะครับเลขาธิการสหพันธ์แบดมินตันโลกเนี่ยส่งหนังสือตรง มาที่ผู้จัดของแกรนูล่าเลยนะครับบอกว่าลีชองเว่ยเนี่ย คง ไม่ควรจะมาหลังจากที่ตรวจพบสารกระตุ้นเด็กซ่าเทมาโซนนะตอนที่แข่งชิงแชมป์โลกปี 2014 นะครับซึ่งหนังสือนี้เนี่ยก็ ทางฝั่งนี้ก็ได้รับแล้ว หลังจากนี้ก็ต้องไปสืบสาวเล่าความแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้มาตีหรือเปล่าแต่ดูท่าคงจะยากแล้ว
อืม แหมเสียดายโอกาสนะ
อืม แหมเทพลีนะฮะมือหนึ่งของโลก มือแบดมือหนึ่งของโลกชายเดี่ยวนะครับถ้าไม่ได้มานี้ก็งานนี้จืดไปเยอะเลยนะแต่ก็
ครับ ถ้าลีชองเหวยไม่ได้มานี่หลินตันว่าไงหลินตันยังมาเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนคู
ครับ เขา ใช่ก็ค่งต้องทางฝ่ายทางจัดการแข่งขันคงจะต้องวิ่งวุ่นเลยนะฮะ
แข่ง
ครับ
จะเอาใครมาแทน
คือล่าสุดในลีชองเว่ยยังยืนยันว่าจะมา
ครับ
อืมฮึ
แต่ไม่ได้บอกว่ามาแข่งหรือเปล่าพูดกว้างๆว่ามาเฉยๆบอกว่า4 ธันวาคมเนี่ยไปรับได้เลย
อืม
แต่ว่าถึงเวลาแข่งจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไม่แน่ใจเพราะว่า คือถ้าเป็นเราก็คงไม่กล้าจะไปหือไปอืออะไรมากไงตอนนี้อยู่
ครับ
อืม
ภายใต้ของ การสืบสวนสอบสวนอยู่ในคดี เรื่องของการกระตุ้นใช้ยาใช้สารกระตุ้นไง
ครับ
เรื่องอย่างหนึ่งเรื่องนี้มันมีการเซ็นสัญญาไงฮะ ถึงแม้ว่าเรื่องสารกระตุ้นเรื่องการแข่งตามระบบปกติเนี่ย
ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่
ครับเรื่องเงินเงินทองทอง
พอมาเรื่องนอกรอบอะไรเงี้ยมันก็มีการเซ็นสัญญากันอะไรกันคือทีนี้มันก็จะฟ้องร้องกันอีลุงตุงนางเหมือนกันนะ
อืม ครับ
ครับ
โอ้โห เรียกว่าช่วงนี้นี่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆลีชองเวยเอ้ย
อืม อืม
นักกีฬาเยอะนะที่โดนสารกระตุ้นก็คืออาจจะต้องเช็คระดับโลกแล้วนะฮะลีชองเหวยมือหนึ่งของโลกซุนหยางนักว่ายน้ำของจีนที่โอ้โหบอกว่า
อือฮึ
ตอนผมอยู่ออสเตรเลียเนี่ยคนนี้ดังยิ่งกว่านักว่ายน้ำออสเตรเลียอีกเพราะว่าเป็นคนที่ทำลายสถิตินะครับว่ายน้ำระยะยาวนะครับ 400 เมตร
อือฮึ
1,500 เนี่ยเขาคว้าแชมป์โลกเขาคว้าแชมป์โอลิมปิกแบบสบายเลยนะฮะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มี เรียกว่าพรสวรรค์ขนาดนี้แต่ปรากฏว่าโดนแล้วขนาดเดียวกับลีชองเวยคือไม่ตรวจตัวเองไม่ตรวจยาที่ตัวเองกินปรากฏว่าเจอโดป
ครับ อืม
ก็เรียกว่าเสร็จเหมือนกันนะครับโดนแบนตอนนี้ยังไม่มีกำหนดนะฮะ
คือการโดบลักษณะอย่างนี้ก็คือเขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ
เพียงแต่ว่ามันมีสารที่
ครับ
แฝงหรือว่าอยู่กับสิ่งที่เขารับประทานเข้าไป
ครับคือนักกีฬาก็ต้องเช็คแต่นักกีฬาระดับนี้เนี่ยเขาต้องมีนักโภชนาการประกบอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะฮะทุกอย่างที่กินมันจะต้องสกรีนผ่าน นักโภชนาการซึ่งผมว่ามันก็เป็นจุดข้อบกพร่องแล้วกันนักกีฬาไทยเราก็ต้องระวังครับ
อืม
หมดแล้วเหรอ
อ่ะ
จะเลยจะถามพี่เก้งเลยว่าเคยโดบไหมพูดถึงเรื่องโดบ
ฮะ โอ้กินไข่วันละสองฟองนะ
น้อยไปฮะ
อืม
ฮะจริงป่ะแต่ว่าเป็นไข่ลวกไงไข่ลวกชอบอร่อยดี
เออ
ก็โดบก็เตือนท่านผู้ฟังนะครับช่วงนี้ อาจจะไม่หนาวมากแต่ก็หน้าหนาวเนาะมักจะกินยาโป๊กัน
ครับ
นะครับก็เตือนว่าระวังอย่าไปกินยาโป๊งูทะเล เขาเตือนมาแล้วโดยเฉพาะงูแสม
อืม ครับ
นะครับสีเหลืองถ้าไปดองเหล้าก็อาจจะ
อือฮึ
ดื่มนี่อาจจะถึงชีวิตได้
อ๋อ
มีพิษร้ายแรง
ก็เพราะฉะนั้นก็คือก็งูเนี่ยก็อย่าไปกินแต่เก็บไว้บนหัวซะ
ครับ
อย่างนั้นเหรอ
โอ้โห วันนี้คนพูดเองเอาเองไปนะฮะ
บาง ครั้งก็ไม่ได้ตั้งใจเก็บนะแต่มันไปไหนไม่ได้จริงๆ เออไม่รู้ทำไมมันแบบว่าอยู่กับเราได้ตลอดอย่างนี้
คุณเอม confirm อีกครั้งหนึ่ง
อืม
<laughs> อ้าวครับ มีเวลาเหลือไหมฮะ
ครับผมก็
ครับโอเคพูดคุยนะครับ
พูดคุยกัน แมนๆคุยกันก็นานๆนะฮะ ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน3คน
ครับ
นะครับปกติเนี่ยรัศมีมันจะขบกันไง เจออยู่ใกล้กันมากไม่ได้
อืม
ของมันร้อน
ขนาดนั้นเลย
<laughs>
นะฮะร้อนอย่างนี้ผมไปดีกว่านะครับแมนๆคุยกันหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับต่อไปข่าวข้นคนเนชั่นนะครับคุณกนกคุณธีระแล้วก็คุณฟิวครับสวัสดีครับ
โอ้โห ครับ สวัสดีครับ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ปี 2495 ถึง 2556 มีทั้งหมด 4,447 โครงการและกิจกรรม แบ่งออกเป็น 8 ประเภท โครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ ด้านการเกษตร สิ่งแวดล้อม ส่งเสริมอาชีพ สาธารณสุข คมนาคมสื่อสาร สังคมการศึกษา และโครงการพัฒนาแบบบูรณาการและอื่น ๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อพระสกนิกรของพระองค์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชน
ทุกเรื่องราวข้อมูลข่าวสาร ธุรกิจ เศรษฐกิจ การลงทุน SMS ข่าวด่วนกรุงเทพธุรกิจ อีกช่องทางการรับรู้ข้อมูลข่าวสารครบเครื่องเรื่องธุรกิจ สอบถามเพิ่มเติมโทร 02 338 3000 กด 3 หรือ www.nationnewmedia.com
สุขสุดๆ มาถึงแล้วที่เทสโก้โลตัสกระเช้าของขวัญซื้อ 1 ได้ 5 กระเช้าผลไม้ซื้อ 2 ได้ 5 กระเช้าปีใหม่ซื้อ 10 ก็ได้ 5 ของปีใหม่ใส่กระเช้าซื้อ 20 ก็ยังได้ 5 แบ่งปันโภชนาการ 5 หมู่สู่เด็กไทย ซื้อกระเช้าของขวัญปันสุขที่เทสโก้โลตัสลดทันที ภาวะขาดสารอาหารเด็กไทยผู้ยากไร้ ซื้อกระเช้าหรือบริจาคเงินที่แคชเชียร์ด้วยกันวันนี้ถึง 7 มกราคมที่เทสโก้โลตัสทุกสาขาทั่วประเทศ
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ
ส่งทางไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านคุณแล้ว คูปองดิจิตอลทีวีมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ แจกก่อน 42 จังหวัดแรกภายในสิ้นปีนี้ เฉพาะพื้นที่ที่สัญญาณครอบคลุมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.nbtc.go.th หรือ call center 1200 ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
Honda ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและ Nation TV จัดโครงการ Honda Dream Road ถนนในฝันถนนปลอดอุบัติเหตุ อบรมเทคนิคขับขี่ปลอดภัย ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมโครงการฟรีที่ www.nationtv.tv/dreamroad Honda Call Center 02 341 7777 และ 02 338 3600 หรือผู้จำหน่าย Honda ทั่วประเทศที่ร่วมโครงการ ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 ธันวาคม